สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาติวข้อสอบกลางภาคเป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ซึ่งเรื่องที่เราจะติวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะคะ โดยครูจะแบ่งเป็นตอนที่1ตอนที่2นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตอนที่1กันก่อนค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะคำตอบของระบบสมการ x บวก y เท่ากับ2และ x ลบ y เท่ากับ4คือข้อใด ขั้นตอนของนักเรียนเนี่ยจะเห็นได้ว่าระบบสมการนี้มันมีอยู่2สมการนะคะ สมการที่1ก็คือ x บวก y เท่ากับ2สมการที่2คือ x ลบ y เท่ากับ4สังเกตเราต้องทำยังไงก่อนคะ เราต้องพิจารณาเครื่องหมายก่อนนะคะ เราจะมาดูการกำจัดตัวแปร อันนี้เราจะมากำจัด y กำจัด y นะคะ เครื่องหมายของ y สมการแรกเป็นบวก สมการที่2เป็นลบ ถ้าเครื่องหมายต่างกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายต่างกัน เราจะนำสมการที่1กับสมการที่2มาบวกกันนะคะ เราจะนำสมการที่1กับสมการที่2มาบวกกัน อันนี้คือสมการที่1สมการที่2คือ x ลบ y เท่ากับ4จับมาบวกกันนะคะ x บวก ด้านซ้ายก็จะได้กลายเป็น x บวก y บวกกับ x ลบ y นะคะ เท่ากับทางขวาบวกทางขวา2บวก4ทีนี้เราจะมาดูตรงนี้นะคะ บวก y เจอกันกับลบ y เมื่อ2ตัวนี้เจอกันนะคะ บวก y กับลบ y ก็กลายเป็น0หายไปนะคะ จะเหลือแต่ x บวก x x บวก x ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ2บวก4คือ6ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ เราย้าย2จากคูณย้ายไปเป็นหาร6หาร2ซึ่งเท่ากับ3นะคะ คำตอบข้อนี้จริงๆไม่ต้องไปหา y เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีข้อเดียวคือข้อกอไก่ นะคะ ถ้าเราจะหาก็สามารถที่จะเอา x เท่ากับ3ไปแทนในสมการที่1หรือสมการที่2ก็ได้นะคะ ตัวอย่างครูเอา x เท่ากับ3ไปแทนในสมการที่1จากสมการที่1บอกว่า x บวก y ต้องเท่ากับ2x เรารู้แล้วว่า3ก็จะเป็น3บวก y เท่ากับ2 y เราก็จะเท่ากับ2ย้าย3จากบวกมาลบ2ลบ3เท่ากับลบ1นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่2นะคะคำตอบของระบบสมการ x บวก y เท่ากับ9 x ลบ y เท่ากับ3เหมือนกันเลยนะคะ เราเลือกกำจัด y กำจัด y ตัวนี้เป็นบวก y ตรงนี้เป็นลบ เราก็เอาสมการที่1ตรงนี้กับสมการที่2มาบวกกัน นะคะ จับมาบวกกันเลยนะคะ จาก x บวก y เท่ากับ9และ x ลบ y เท่ากับ เป็นสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เราจับมันมาบวกกันด้านซ้ายบวกฝั่งซ้าย x บวก y บวกด้วย x ลบ y เท่ากับขวาบวกขวา 9 บวก 3 บวก y กับลบ y ตึกหายไปเลยนะคะ x บวก x ก็จะเป็น 2x 9 บวก 3 เป็น 12 ดังนั้น x ของเราก็คือ 12 ย้าย 2 จากคูณมาเป็นหาร 12 หาร 2 เท่ากับ 6 มีข้อเดียวเหมือนกันนะคะ x เป็น 6 มีข้อเดียวคือข้อคอควาย ทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาไปแทน เลือกแทนในสมการไหนก็ได้สมมุติครูเลือกสมการที่ 2 จากสมการที่ 2 บอกว่า x ลบ y ต้องเท่ากับ 3 x คือ 6 ลบ y ต้องเท่ากับ 3 6 ลบอะไรเท่ากับ 3 คะ 6 ก็ต้องลบ 3 นะคะคำตอบก็เป็นข้อคอควายเหมือนเดิม x เท่ากับ 6 y เท่ากับ 3 ข้อที่ 3 นะคะยังคล้ายเดิมอยู่นะคะ มี y เป็นบวกกับเป็นลบเหมือนกันนะคะ เราก็เอามาบวกกันเลยแล้วกันนะคะ ข้อนี้ครูจะไม่ตั้งสมการนะ ครูจะจับบวกกันเลย ด้านซ้ายก็จะเป็น x บวก y บวกด้วย x ลบ y เท่ากับ 5 บวก 1 เหมือนเดิมนะคะ บวก y กับลบ y หายไป x บวก x 2x เท่ากับ 5 บวก 1 เป็น 6 แสดงว่า x เราเท่ากับ 3 นะคะ 3 ก็คือย้าย 2 ไปหารเหมือนเดิมนะคะ ใช้วิธีการหลักการเดียวกันกับข้อ 1 กับข้อ 2 เลยนักเรียนย้อนกลับไปดูนะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า y ได้เท่าไหร่ y ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็เลือกไปแทน นำ x เท่ากับ 3 ไปแทนในสมการที่ 1 ตรงนี้หรือสมการที่ 2 ตรงนี้ก็ได้นะคะ สมมติครูเลือกแทนในสมการที่ 1 บอกว่า x บวก y ต้องเท่ากับ 5 จาก x บวก y เท่ากับ 5 x ก็คือ 3 บวก y เท่ากับ 5 y ก็จะเท่ากับ 5 ลบ 3 นะคะ ก็คือ 2 x 3 y 2 ตอบงองูในการหาคำตอบของระบบสมการนะคะ เราจะสามารถนำเอาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาบวกลบกันได้เนี่ย นักเรียนต้องดูว่าสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x กับ y เนี่ยต้องเท่ากันก่อน แต่ว่าข้อนี้นะคะ x เป็น 3 กับ 2 ในขณะที่ y ตรงนี้เป็น 1 กับ 2 ซึ่งมันไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง มีสัมประสิทธิ์ที่มันเท่ากันก่อนนะคะ ครูก็จะใช้วิธีการทำให้ y มันเท่ากันก่อนง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่า y ตัวนี้เป็น 1 สามารถจะทำให้มันเป็น 2 ได้ โดยการ นำเอา 2 คูณทั้งสมการ นำเอา 2 คูณทั้งสมการนี้นะคะ จากสมการที่ 1 บอกว่า 3x ลบ y ต้องเท่ากับ 0 ครูก็นำ 2 มาคูณ เพื่อทำให้สัมประสิทธิ์หน้า y มันเท่ากัน 2 คูณ 3x ก็จะเป็น 6x 2 คูณลบ y ก็จะเป็นลบ 2y 2 คูณ 0 ก็เป็น 0 สมการที่ 1 เปลี่ยนร่างมาเป็นอันนี้แล้วนะคะ ส่วนสมการที่ 2 ก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ 2x บวก 2y เท่ากับ 8 ทีนี้ตัวเลขมันเท่ากันแล้วก็คือเป็น 2 เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะจับเอาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาบวกกันได้เลยนะคะ บวกกัน x บวก x นะคะ ก็จะกลายเป็น 6x บวกกับ 2x ก็จะกลายเป็น 8x นะคะ 0 บวก 8 ก็จะเท่ากับ 8 ส่วนลบ 2y บวกกับ 2y ตัวนี้ก็กลายเป็น 0y นะคะ ไม่ต้องเอามาคิดอีกก็ได้ 8x เท่ากับ 8 ดังนั้น x ของเราก็คือ 8 ย้ายมาหารนะคะ 8 หาร 8 เท่ากับ 1 แสดงว่าได้ x เท่ากับ 1 นะคะ ข้อที่ x เท่ากับ 1 มีข้อเดียวคือข้อคอควาย เอาไปตรวจสอบคำตอบในสมการไหนก็ได้นะคะ ครูเอาไปแทนในสมการที่สมการนี้นะคะ สมการที่โจทย์ให้มา จากสมการ 3x ลบ y เท่ากับ 0 เรารู้แล้วว่า x คือ 1 นักเรียนก็แทน 3 คูณกับ 1 ลบ y ต้องเท่ากับ 0 3 คูณ 1 เป็น 3 ลบ y เท่ากับ 0 3 ลบอะไรเท่ากับ 0 คะ y ก็จะเท่ากับ 3ก็เป็นข้อคอควายเหมือนเดิม ไปดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 คำตอบของสมการนี้อันนี้เท่ากันเป๊ะเลยนะ x ก็เท่า y ก็เท่า เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะจับมาบวกมาลบกันได้เลยนะคะ ข้อนี้สมการแรกคือ 3x บวก 2y เท่ากับ 13 สมการที่ 2 คือ 3x ลบ 2y เท่ากับ 5 จับมันมาบวกกัน 3x บวก 3x เป็น 6x บวก 2y ลบ 2y เป็น 0 นะคะ 13 บวก 5 ก็เป็น 18 ทีนี้เราก็ย้าย 6 ไปหาร 18 หาร 6 ได้คำตอบคือ 3 นะคะ ได้ x เท่ากับ 3 คือข้อคอควาย ทีนี้เราลองมาตรวจสอบ y ดูซิ y เอาไปแทนในสมการที่ 2 ดูซิ ตรวจสอบเพื่อหาค่า y นะคะ จากสมการที่ 2 บอกว่า 3x ลบ 2y เท่ากับ 5 x คือ 3 3 คูณกับ 3 ลบ 2y เท่ากับ 5 3 คูณ 3 เป็น 9 ลบ 2y เท่ากับ 5ทีนี้เราย้าย 9 ไปก่อน ย้ายตัวที่อยู่ไกลตัวแปรไปก่อนนะคะ ย้าย 9 ไป ตัวหน้าก็จะเหลือลบ 2y เท่ากับ 5 9 มันเป็นบวก ย้ายไปก็เป็นลบ 9 ลบ 2y 5 ลบ 9 ได้ลบ 4 ทีนี้ลบ 2 มันคูณอยู่นะคะ นักเรียนก็ย้ายไปหารลบ 4 หารลบ 2 ลบหารลบเป็นบวก ได้ y เท่ากับ 2 ตอบคอควาย หลักการในการแก้ระบบสมการก็คือนักเรียนจะต้องทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันก่อน ถ้าจะกำจัดตัวแปรเครื่องหมายต่างกันนะคะ ให้เอามาบวก เอาสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาบวกกัน ก็จะหายไปนะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดเครื่องหมายมันเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเครื่องหมายตรงกลางเหมือนกัน นักเรียนก็จับมันมาลบกัน ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน โอเค ถ้าถึงเวลาสอบจริงๆนะคะ เราไม่จำเป็นต้องหาทั้ง x ทั้ง y ก็ได้นะ ถ้านักเรียนหา x แล้วมันมีคำตอบแค่ข้อเดียวก็กาไปได้เลย โอเค สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ